ได้มาแล้วหลังจากรอคอยเนาะครับ มาเป็นสองสามอาทิตย์ นับมือนับเว้นเนาะครับเนาะตรงนี้ก็หายเมื่อยเนาะครับเนาะในการทำ YouTube เนาะครับทุกคนเนาะครับใฝ่ฝันเนาะครับอยากได้สิ่งนี้ทุกๆคนเนาะครับเนาะพอเราได้แล้วเนาะครับบัดนี้ก็ให้เอ่อฮักเนาะครับเนาะในบ้าน YouTube ของเราเนาะครับเนาะแต่ตรงนี้บ่าวแอดดีใจมากๆเลยเนาะครับเนาะมีวันนี้อีกแล้วหลังจากเคยมีความรู้สึกนี้มาก่อนที่เอ่อสองสามปีหลังเนาะครับเนาะบัดนี้บ่าวแอดก็มีความสุขเนาะครับอีกแล้วเนาะครับเนาะกับบ้านหลังใหม่เนาะครับเนาะของบ่าวแอดเนี่ยครับพินมาถึงแล้วเนาะครับเนาะบ่าวแอดดีอกดีใจหลายครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนเนาะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวแอดก็สิมาแชร์ประสบการณ์เนาะครับสำหรับวันนี้หลังจากบ่าวแอดเอ่อเลิกการเลิกงานหรือว่าไปทำของทำคลิปมาเนาะครับ มีไปรษณีย์มาหาเนาะครับ เอาข่าวดีมาบอกบ่าวแอดบ่าวแอดดีใจหลายเนาะครับเนาะกับการมาทำ YouTube เนาะครับเปิดช่องใหม่เนาะครับคนที่สองอ่าภายในอ่าเดือนกว่าๆเนาะครับเฮ็ดจั่งใดบ่าวแอดคือผ่านมาได้เนาะครับเนาะประมาณเดือนกว่าๆเองเนาะครับอ่ายอดคนติดตาม หนึ่งพัน คนและก็ สี่พัน ชั่วโมงเนาะครับที่บ่าวแอดเคยอ่าทำคลิปรีวิวให้เบิ่งเนาะครับเนาะบ่าวแอดไม่ได้เก่งเนาะครับเนาะในการทำ YouTube แต่เราอ่าศึกษาจากบ้านหลังเดิมเนาะที่บ่าวแอดอ่าผิดพลาดเนาะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้จะเป็นครูสอนบ่าวแอดวันนี้บ่าวแอดอ่าดีใจหลายเนาะครับเนาะมีไปรษณีย์มาหาเพิ่นอ่าส่งนี่มาให้เนาะครับเนาะได้รับแล้วสำหรับบ่าวแอดบ่าวแอดดีใจหลายๆเนาะครับเนาะเนี่ยกำลังให้อาหารหมูอยู่เลยเนาะครับพี่น้องหมูป่าด้านหลังของบ่าวแอดมีไปรษณีย์มาหาดีใจหลังจากรอคอยมาประมาณสี่อาทิตย์เนาะครับอาทิตย์ที่สี่เนี่ยอ่าเพิ่นก็ส่งอ่าอันนี้มาให้เนาะครับเนาะพินมาให้เนาะครับต่อไปเนาะครับเนาะบ่าวแอดก็จะไม่ทำเหมือนเดิมแล้วจะไม่ทำเอาคลิปคนอื่นมาลงเนาะครับเหมือนที่ผ่านมาก็จะเป็นแนวทางเนาะครับเนาะให้บ่าวแอดได้เรียนรู้ศึกษาค้นคว้าเนี่ยและบ้านหลังเก่าก็เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาของบ่าวแอดทำให้บ่าวแอดแข็งแกร่งและรู้จักรักในการทำ YouTube เนาะครับโบมากกะน้อยแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะครับเนาะถ่ายทอดชีวิตของเจ้าของเรื่องราวของเจ้าของที่ไปพบไปเจอมาเนาะครับจะบ่ไปเฮ็ดแบบเดิมอีกแล้วเนาะครับเนาะอ่าบ่าวแอดที่จำฝังใจเหมือนที่ที่พี่เพื่อนๆเพื่อนบอกเนาะบ่าวแอดเสมอ อ่าเป็นหยังอ่าน้องล้าคือบ่เฮ็ดอันแบบสไตล์ของตัวเองคือไปเอาของคนอื่นมาบ่าวแอดรู้แล้วนะครับเนาะแต่ข้อผิดพลาดวันนี้ก็จะเป็นครูสอนบ่าวแอดเนาะให้แข็งแกร่งเนาะครับในการทำ YouTube ทีนี้บ่าวแอดจะไม่เหมือนเดิมแล้วจะไม่ปักปั๊มเนาะครับเนาะอ่า จนแบบลืมชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองแต่ก่อนเนี่ยบ้านหลังเดิมน่ะโอ้ยเนาะพี่น้องคือกันเบิดทุกคนปักปั๊มจนตาเป็นหมีแพนด้าแต่ทุกวันนี้บ่าวแอดก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปแบบบ้านๆไปแบบช้าๆเนิบๆเนาะเราก็ถ่ายทอดชีวิตเรื่องราวความเป็นตัวตนของตัวเองเนาะครับเนาะให้อ่าเอื้อยอ้ายที่เพิ่นสนใจเนาะครับอ่าอยากได้การได้งานหาแนวถอกแนวทางอ่าที่พัดพรากจากพ่อจากแม่ไปอยู่บ้านเอ่อต่างจังหวัดแบบนี้ไปกรุงทกกรุงเทพเนาะเป็นอย่างไรหันมาดูแล แยงเบิ่งคนด้านหลังของอ่าที่บ้านนอกของเฮามาปรับปรุงมาสร้างมาแปลงอ่า ความคิดของอ่าคนบ้านๆของเฮานี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นทำให้บ่าวแอดได้อ่ามาทำบ่าวแอดไลฟ์สไตล์เนาะครับเนาะสไตล์ของบ่าวแอดเนาะครับเนี่ย ขอบคุณกำลังใจใจดีจากพี่จากน้อง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่ที่มาให้กำลังอกกำลังใจบ่าวแอดเสมอมาเนาะครับเนาะกราบขอบพระคุณทุกๆแรงใจเนาะครับเนาะไปเลยเด้อครับเด้อบุญยุสุขามลุ่งเรืองเรืองเหลื่อมสุขคู่สุขคนเนาะครับเนาะหักหลายแพงหลายคือเก่าขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่งให้อยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนมามีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปนะครับเนาะไปได้เด้อครับเด้อหักหลายแพงหลายครับ